ไปครับ มาขึ้นไป เบียร์ขึ้นครับ คุณถามพันหน้า ไป เม็ดไปครับโอ้โคนก้าวร้าว ก้าวร้าวเลยฮะ ดันครับเดี๋ยวเราจะเอากำลังไปทุ่มฝั่งนู้นให้หมดนะเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะทิ่มเราแล้ววะ โอ้ยเขาจะทิ่มเราแล้ว มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเขาจะทิ่มม้าเราแหละ กินครับ ไปครับม้าโดดเปรี้ยวครับ แทงเข้าไปครับ ไปครับม้าโดด นั่นแน่ กินมาตัวนั้นเหรอจ๊ะ นี้ครับ เม็ดมาจะทิมสินะ เราทิมไปก่อนดีไหมเนี่ยเราทิมไปก่อนแล้วกันนะครับ กินโขนกินโขน กินโขนกินโขน เรากินลุกด้วยนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ถอยไว้เฮ้ย ดันเชื่อมปิดไปเลย เปิดแผลหรือ มาโดด แย่แย่แย่มาต่อกันหน่อยดีกว่าไหม ไปครับโคน เรือลงมาเปล่า เรือลงมาพี่ขังแม่งเลยนะครับ ไม่เอาตัวนั้นไป ตรงนี้หน่อยดีกว่ามา นั่นแน่ จะ กินคนขัง อ่ะหนึ่งตาแล้วกันนะครับ แล้วทำไมต้องเรือมาอยู่ตรงนั้นด้วยล่ะ ซ้อนนี่จ๊ะ ทำไร ขังเรือครับขังเรือ อ้าวว่ะเฮ้ย เฮ้ยได้ผลเว้ยเฮ้ย ได้ผลว่ะกินก่อนครับ กินเข้าไป แป๊บหนึ่งนะ ลุกเราสินนะ กินชึบกินชึบเฮ้ยเขาจะลุกเรา ลุกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ไปครับ ก็ได้แค่กินมาใช่ไหม เอาละได้ เจ้าต้องเลือกแล้ว เจ้าต้องเลือกแล้ว <laughs> เด็กนะครับจริงๆอ่ะเขาเอาเรือกินเบี้ยได้นะเมื่อกี้เราก็โดดหมากรุกกินเรือได้นะครับ ใช่แต่แต้มนั้นมันจะเซลล์หน่อย อะไร กินครับผม <laughs> หนึ่งตา มาอีกตัวครับมาอีกตัว อ้าวทำอะไรพี่จ๋า เฮ้ยผมเดินพลาดป่ะวะเนี่ยเหมือนผมจะเดินพลาดเลยว่ะ มาตัวนี้มาตัวนี้ กินลูกเข้าไป แต่ยังได้อยู่ครับพวกเรามีเยอะ ไปครับผม หนีดิครับรออะไรล่ะ ได้กันไป ไปครับไปครับ โคนฉันมาแล้ว ดันกันไปครับ หนีเข้าไป โอ้โหรวมพลัง มันไม่ทันหรือเปล่าพี่จ๋า ลูกก้อนหนึ่งทีแล้วกันนะครับ ไปครับ น้องตายก่อนว่ะ ตูมครับ เล่นเป็นมาซ้ายบ้างดีกว่า ไปครับมาซ้ายครับดันครับมาซ้าย มาซ้ายทำงานเร็ว กินเข้าไป ดันขึ้นไปครับ แยงเข้าไปครับ ผิวเปล่าผิวเปล่า โอ้ผิวกินอะไรได้ไหม กินเบี้ยตัวบนได้ผูกไว้ก่อน ดันขึ้นไปครับ ไปครับกินมา ไปครับ เขาต้องกินโคนไม่ก็ไปต่อมาตรงนู้น กินก็บ่อย โอ้โหขุนเราแม่งอย่างเปรี้ยวเว้ย ดันครับดันครับ ไม่มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้น กินก็บ่อย แทงม้าแม่งเลยดีกว่ามา กินมากูแทงม้า แทงเข้าไปโอ้ประการแตก ไปละไปละประการแตกแล้ว ประการแตกแล้ว กินดีครับรอเลยล่ะ กระเทิบครับกระเทิบครับ มาตรงนี้ครับมาตรงนี้ ไปครับมา โอ้ ชักลงมาครับผม งายเข้าไปดีไหมมากระเถิบตรงไหนกระเถิบอีกนิดนึง ชึบชึบชึบ ดันชับชะระรับชับ มาครับมาโดดครับโดดม้าแย่ไปเลย โอเคดูสีลุกอะไรได้ไหม ยังลุกอะไรเราไม่ได้นะครับ กินเข้าไป กินเข้าไป โอเคแทงเข้าไปครับ เออว่ะ มันลุกตรงนี้ได้นี่หว่า ไปครับผูกไว้ก่อน ลงหลังลงหลัง ขึ้นไปข้างบนเลย เฮ้ยแม่งกินนี่หว่า อ่ะลูกก้อนหนึ่งดอก ลูกหนึ่งดอก โดนแล้วมึง ลีลา แล้วทำไมเกมมันถึงเป็นอย่างนี้ไปได้วะเนี่ยจริงๆผมควรจะแพ้นะครับ เขาน่าจะลีลามากไป ไปละไปละไปละตัวทำ กินเข้าไปครับ ยาวๆครับผม กินเข้าไป ลุกเข้าไปครับ ลงล่างครับยาวๆ ขอเบี้ยอีกหนึ่งตัว กินเข้าไปครับ ยาวๆกดไว้ ลุกเข้าไปครับ ยาวๆครับผม ลุกเข้าไปหนึ่งเท ตีประชิด กดไว้ครับ โคนหายครับ กินครับ ไปครับ ไปครับ โอ้โห ได้จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ลุกเข้าไปครับลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ มาสิจ๊ะ ลุกเข้าไปครับ